สวัสดีครับทุกๆคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ในเกม เอ่อ ไม่รู้เดี๋ยว นี่ครับ ผมจะชู ชูแบบว่า ชื่อเกมให้ดูนะครับ ผมจะชูก่อน นี่ครับ เกม เกมชื่ออย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ชื่อเกมจะประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมอ่านไม่ออกนะครับ โอเค ต่อมาเรามาเข้าเรื่องกันต่อเถอะ เนี่ย ความพิเศษของเกมนี้เนี่ยก็คือ ให้เราลบอะไรก็ไม่รู้แหละ โอ้โห มีทั้งทอร์นาโด ลม แผ่นดินไหว สึนามิ และก็ลบ นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ ลบอันนี้ก่อน จากนั้นตรงนี้ เนี่ย อันนี้เต็มแล้ว อันนี้ก็เต็มแล้ว อันนี้ก็เต็ม อันนี้ก็เต็ม อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอ อันนี้เต็ม เฮ้ย นี่มันเรนโบว์สีหรือเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ ลองเทออกมาดูดิ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย เหมือนอันนั้นเนี่ย อะไรหรอ ไม่แน่ใจ เนี่ย มันจะประมาณนี้แหละครับ ส่วนพวกลมเนี่ย มันจะประมาณนี้นะครับ เนี่ย มันจะพัดแม่น้ำนะครับ ไปทางฟ้า ไปทางที่ผมชี้อยู่นั่นครับ โอ้โห อุปกรณ์เยอะมากเลย อันนี้คือหินนะครับ ซึ่งไม่มีผลอะไรเลย บ๊อบ คนนี้ชื่อว่าบ๊อบนะครับ เขาอาศัยกับคนอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ๊อบมานี่ก่อน ยาย บ๊อบบอกว่าโอ้ฉันจะกินทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ความพิเศษของมันมันก็อยู่ประมาณตรงนี้แหละ ผมนี่ครับ พวกน้ำจะประมาณนี้แหละครับ พวกน้ำเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้อะไร ฝนตก ใช่แล้วครับ มันคือฝนตกนั่นเองนะครับ เนี่ย มันคือฝนตกนะครับ อันนี้นะ ต่อมา ตรงนี้มันคืออะไร อ๋อ คืออะไรนะ ไปตรงนั้น เดี๋ยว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 แป๊บนึง เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกคน เฉยๆก็ไปตรงนั้น อ๋อ เกิดการภัยพิบัติทางธรรมชาติ อันนี้ ผมไม่ได้กดอะไรครับ เกิดเองเฉย อ่ะ ผมออกแป๊บหนึ่ง เพราะว่าจะนั้นก่อนนะครับ เอ๊ะ เจอแมปแปลกๆ นี่ไง volcano เนี่ยแบบแนว volcano และคนไปลงเล่นลาวาทำไม เดี๋ยวก็ตัวเป็นหัวกะโหลกแหละ เอ๊ะฉันไม่กลัว เอ๊ะก็ใช่ดิ ไม่กลัวงั้นเหรอ ได้เลย ฉันจะ จะอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเลย จะ จะอะไรเหรอโคตรง่า ง่าอะไรฮะ นี่เนี่ย ตุ่ม อู้ ภูเขาปะทุนะครับ ดูแดภูเขาปะทุนะครับ ภูเขาไฟน่ะ อือหือ โคตร อลังการมากเลยครับ ดูเด็แล้วคนไปเล่นลาวาเดี๋ยวก็ตัวแสบ มาเนี่ย มานี่ก่อน ดูคนนั้นดิ ตัวแสบจนหัวสั่นแล้วเนี่ย โอเค ฉัน ฉันจำมาไว้พวกนายอยู่ตรงนี้นะ นี่แน่ ใส่น้ำเข้าไป อ้า ฉันโดนลาวาลง ไม่ต้องห่วง นี่ไง เฮ้ย มันดูด มันดูดน้ำกลายเป็นลาวาเฉย โอ้ คงไม่รอดแน่นอน ตายแล้วกัน เนี่ย จะประมาณนี้แหละนะครับ อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรอ่ะ ฮะ สไลเดอร์ เนี่ยคืออะไรวะ สไลเดอร์อะไรเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นแหละครับ เนม เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไร black hole มันดูดน้ำเหรอ ลองอันนี้ดู อู้อ้ายฉันมันดูดคนอ่ะ ใช่ มานี่เลยจะเอาลม เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ฝนตก เฮ้ย เพื่อน ฝนตกแล้ว โอ้แต่ฉันไป อะไรก็ไม่รู้แหละ บ้าบอ เดี๋ยวนะ เฮ้ นี่ไง เจอแล้ว นี่อะไรเนี่ย แล้วมีเสาไฟด้วย ฮู้ที่นี่มันช่างกว้างใหญ่ มีอะไรไหม โอ้ ฝนตกแล้ว เฮ้ย ฝนตกอ่ะเพื่อน โอ้ ก็ช่างมันเถอะ มันไม่มีอะไรมั้ง ใช่ ก็ว่าอยู่ เดี๋ยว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 นะ แปลกๆแฮะ โอ้ ฉันตกแล้ว โอ้ เสาไฟล้ม <laughs> เสาไฟเกือบล้ม นั่นไง ทำไมชนแต่บ้านเนี่ย โอ้ ดีนั่นเนี่ยพวกเราอยู่ที่บ้าน ไม่ดีหรอกหรอกหรอกนี่นี่คุณเป็นธรรมชาติใช่เปล่าใช่ใช่ใช่ เฮ้ยลมแรงอ่ะลมแรงมากโอ้ก็ไม่แน่ใจลมโคตรแรงเลย ดูดิลมแรงนะเนี่ยดูตึกเด็กเกือบขาดแล้ว ดูดิดูตึกเด็กเกือบขาด โอ้โห เพื่อนมันกำลังอันนั้นแล้ว อู้น้ำท่วมด้วยนะ โอ้เพื่อน มันเกือบจะหักแล้วเชียวเพื่อน ใช่ เกือบจะหักแล้ว เฮ้ย ในวันนี้ลมมันแรงห้าสิบกิโลต่อชั่วโมงงั้นเหรอใช่อ่ะเพื่อน โอเคโอ้ ลมแรงขึ้นไปอีก อะไรวะเนี่ยโอ้โห อุ้ยลมแรงมากเลยเพื่อนโอ้ ดูเดี๋ยว แรงจนอันนี้หมดละ อันนี้จะหักไหมเนี่ยทำไมดูแล้วไม่หักเลยอ่ะ นั่นไงมันบอกว่าอู้ฉันกำลังพักผ่อนอยู่ เฮ้ยตึกหักแล้ว ตึกมันหักแล้วเพื่อนโอ้ใช่ตึกมันหักแล้วตึกเนี่ย เนี่ยมันหักเสร็จแล้ว มันหักเสร็จแล้วมันจะทำอะไรอ่ะ ปลิวเหรอใช่ฉันปลิว ปลิว โอ้โหชนกำแพงแตกเลยโอ้นี่พวกเราไม่รอดใช่เปล่าใช่แล้วพวกนาย ไม่ พวกเราไม่รอดแน่นอน ใช่เพราะว่าลมแรงโอ้โหลมแรงขึ้นไปอีก ดู ดูเสาไฟฟ้านี่ก็ไปตรงนั้นเลย ทำไมลมแรงขึ้นไปอีกดูเดี๋ยว มีแต่ตึกอันเดียวเนี่ยแหละที่มันไม่ล้มแง่ก็เพราะว่าฉันตัว ตึกชั้นเล็กไงฮ่าฮ่าไม่มีใครสู้ฉันได้แม้แต่ทอร์นาโดก็สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้งั้นเหรองั้นเพิ่มความเร็วลม นี่ไม่จริงๆด้วยเพิ่มขึ้นไปอีกเลย อืมอะไรก็ไม่รู้บ้าบอไปแล้ว บ้าบอไปแล้วเนี่ย เอิม มันมีอะไรบ้างไหม มันมีแบบอะไรบ้างไหมนี่ เจอละ ผู้สวัสดีครับฉันคือเจ้าหญิง เจ้าหญิงอะไรนั่นมันราชา อืม วันนี้ฉันก็จะมาสอนทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้เราสามารถอันนั้นได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนไม่ดูหรือไงเนี่ย ดูเด้หลังคาหลุดแล้วเนี่ย พูดลมแรงมากเลยครับเพื่อน โอ้ใช่ดิ โอ้ย ลมแรงมากเลย หัวขาดไหมเนี่ย คนนี้เนี่ย อู้ฉันไม่หัวขาดหรอกฮ่าฮ่าโอ้ย ฉันหัวขาดอีกแล้ว ดูเด็แล้วทำไมไอ้พวกแบบว่าแผ่นเนี่ยมันทำทำไมมันอันนั้นได้เนี่ย นี่โอ้โห อะไรเยอะขนาดนี้ robot โอเคจัดมา robot บอกว่า อู้ฉันกำลังขึ้นย้าย เอ่ออะไรสักอย่าง โอ้ย ทุกคน ขาขาดแล้ว robot เนี่ย เนี่ย นะครับ เนี่ย ต่อมา เนี่ย หา map ที่มันเจ๋งๆดีกว่า map นี้หรือเปล่าเจ๋งๆอ่ะ อืม เอาจริงๆ ฉันก็เจ๋งนิดนึงนะโอ้ย แล้วคนมันเป็นอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย มันจะโจมตีกันหรือไง ด้วยคนนั้นเดี๋ยวมันจะโจมตีกัน หยุดดิพวก พวก พวก หยุดเดี๋ยวนี้ บอกว่าหยุดไง หยุดอะไรเหล่าเฮอริเคนมาแล้วเนี่ย ใช่ โอ้ยน้ำท่วมแล้ว โอ้ย มันพัดเรือไปด้วย โอ้ เกิดอะไรขึ้นบนเนี่ยว้ายไม่นะ ฉันจะหักต้นมะพร้าวอยู่ตรงนี้นะ ต้นมะพร้าวบอกว่า อู้ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่มีลมเลย แต่ว่าไอ้ข้างในมันมีลมนะ อืม โอ้ย ไม่นะ มันมีลมแรงมากเลยอ่ะ เพื่อนช่อย เขาบอกว่า โอเคถ้าพอเท่านี้แหละครับ